เปิดไตเติ้ลกันด้วยสตริงควอเต็ตในบันไดเสียง E minor จากปรากรเรื่องไอดาที่แวร์ดี้ได้ประพันธ์ขึ้นไว้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของการนำเสนอผลงานเหรียญที่ระลึก ฝีมือของท่านเฟลชีเหรียญนี้ เหรียญ GIUSEPPE VERDI ในบรรดาผลงานเหรียญที่ระลึกรูปบุคคลสำคัญที่เฟลชีทำขึ้นนั้น เหรียญของแวร์ดี้นี้ค่อนข้างจะโดดเด่น พิถีพิถัน และงดงาม ดูมีชีวิตชีวาที่สุดเหรียญหนึ่ง ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคีตกวีผู้นี้ได้ถูกถ่ายทอดออกมาไว้บนผลงานเหรียญที่ระลึกขนาด หกสิบ มิลลิเมตร ที่แสดงออกด้วยใบหน้าด้านข้างปรากฏอยู่เต็มพื้นที่กลางวงเหรียญด้านใน วงเหรียญรอบนอกออกแบบทำเป็นตัวอักษรบันทึกชื่อของแวร์ดี้ไว้ที่ด้านบน ส่วนด้านล่างเป็นตัวเลขแบบโรมันระบุช่วงชีวิต อิทธิพลทางดนตรีในงานโอเปร่าของแวร์ดี้นั้น สามารถปลุกเร้าให้เกิดเสียงสะท้อนทางการเมืองและวัฒนธรรมของอิตาลีได้อย่างหลากหลายและทั่วถึง ซึ่งนอกเหนือไปจากฐานะคีตกวีแล้ว แวร์ดี้ยังได้รับตำแหน่งและเคยดำรงสถานะทางการเมือง ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของการรวมชาติอิตาลีอีกด้วย ผลงาน Medallist ของเฟลชีอีกชิ้นที่เลือกนำมาให้ดูนี้ เป็นแผ่นเพลทขนาดสูง หก เซนติเมตร กว้าง สี่ เซนติเมตรครึ่ง ผลงานชิ้นนี้เฟลชีทำให้กับบริษัทจิวเวลรี่ชั้นนำของอิตาลีที่ชื่อ ทูลิโอ เวซาเช่ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับผลงานเพลทชิ้นอื่นๆของเฟลชีด้วยกันแล้ว แผ่นเพลทเวดี้ชิ้นนี้ดูจะเป็นงานที่มีความเป็นมินิมอล แต่แฝงไปด้วยความละเอียดอ่อนที่สุดชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว รูปแบบดนตรีของแวร์ดี้นั้นมีการตกแต่งที่สวยงาม สมบูรณ์แบบในระดับของกลวิธีการประพันธ์ เนื้อหามีความเข้มข้นออกแนวเมโลดราม่า
เนื้อหามีความเข้มข้นออกแนวเมโลดราม่า
เรียบง่ายตรงไปตรงมา แต่แฝงไปด้วยความลุ่มลึก ที่ซ่อนเร้นอยู่ในระนาบทางดนตรีซึ่งค่อนข้างจะโลดโผน ผลงานที่นำมาให้ดูทั้งสองชิ้นนี้ แสดงให้เราเห็นถึงอัตลักษณ์ของคีตกวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งอิตาลีในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และยังสะท้อนเอกลักษณ์ของศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานให้เราได้ซึมซับถึงคุณค่าที่มีอยู่อย่างชัดเจน ขออนุญาตปิดฉากกันด้วยบทเพลงของ GIUSEPPE VERDI ที่เรารู้จักกันดี ในผลงานอาเรียหรือบทละครร้องจากปรากรเรื่อง ริโกเลตโต ที่เปิดการแสดงครั้งแรกในเมืองเวนิส เมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ลาดอนน่า เอมมาบิเล่
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una amabile, leggiadro viso, in pianto in riso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, e di pensiero, e di pensiero.